สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับโอ้โห Excelo เนี่ยนะมันเป็นรถในตำนานสำหรับผมเลยนะฮะข้อดีมันเยอะมากๆคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันดียังไงนะแล้วคันนี้ restore ระดับที่ว่าเปลี่ยนใหม่แทบทั้งคันให้เป็นของใหม่มือหนึ่งนะคุณผู้ชมย้ำว่าเป็นของใหม่มือหนึ่งแม้กระทั่งเรือนไมล์ครับคุณผู้ชมอันนี้คือยกทั้งลูกนะครับร้านเราไม่กอไมล์อยู่แล้วนะฮะอันนี้คือยกทั้งลูกนะครับผมคุณผู้ชมนะ ให้ไปเลยนะครับตอนนี้นี่โห3 กิโลเมตรนะครับนี่ดูบ้ากุญแจนี่เบิกใหม่ยกชุดนะครับเห็นไหมฮะตัวหนังสือคมๆเลยคันนี้เนี่ยคำว่า restore ของเขาเนี่ยเรียกว่าเนียบมากๆคุณผู้ชม ถามก่อน ปกติเราใช้รถประเภทนี้เนี่ยเราใช้ไปเพื่ออะไรเราใช้ไปจ่ายตลาดถูกไหมครับจ่ายตลาดแล้วเราคำนึงถึงอะไรมันนอกจาก การขับขี่ที่ประหยัดน้ำมันนั่นคือความทนถูกไหมครับผมซูซูกินี่เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานอยู่แล้วนะฮะที่เรียกได้ว่าเจ้าตลาดก็สู้ไม่ได้ต้องพูดแบบนี้กล้าพูดด้วยเต็มปากว่าเรื่องความทนทานเนี่ยเจ้าตลาดก็สู้ไม่ได้นะครับผมอาจจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตัวเขาเองเนี่ย เรียกว่าไม่ได้เงินจากตรงจุดนี้ด้วยต้องบอกงี้ไม่ได้เงินจากตรงจุดนี้ด้วยไม่ได้เสียง่ายเลยนะตัวนี้แล้วเทคโนโลยีเนี่ยในปี 2012 นะครับสิ่งที่เป็นพระเอกที่สุดเลยคือตัวเครื่องเขาฮะเครื่องเขาเนี่ยให้ balancer มาด้วยนะคุณผู้ชมหลายคนไม่รู้จัก balancer เพราะว่ารถตลาดนั้นมันไม่มีนะครับผม balancer คืออะไรอธิบายเป็นภาษาชาวบ้านแบบง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเวลาลองขับรถเจ้าตลาดอะไม่ว่าจะเจ้าไหนก็แล้วแต่ลองบิดคันเร่งดูจะรู้สึกว่าสั่นสะท้านกระพือมาจนถึงชุดสีนึกออกไหมฮะจะรู้สึกแบบสะท้านมาเลยนะครับแต่ balancer ของ Suzuki เนี่ยจะทำให้มันเกิดความ balance เท่าเทียมสมดุลนะครับและลดแรงเสียดทานที่จะมากระทบกับเฟรมกับตัวรถเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับแล้วคุณดูเครื่องนะว่ามันนิ่มขนาดไหนนะจับถ้อยเสียให้ดูด้วยนะครับผม นี่เอาง่ายๆแค่ท่อนะ ยังเบิกใหม่เลยเดี๋ยวมีหลักฐานด้วยนะ เดี๋ยวให้ดูหลักฐานนิดนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวส่งคืนศูนย์ซูนะท่อเก่าเขานะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยเบิกใหม่ part อะไหล่แท้ครับเห็นไหมครับแท้เท่านั้นคุณผู้ชมนะเป็นไงคือ restore กันแบบถึงพริกถึงขิงจริงๆมาไม่วอกแวกสตาร์ทรถ เดี๋ยวผมปิดคันเร่งให้ดูนะ คุณผู้ชมดูดิ ดูกุญแจก็ได้ นิ่งไหมคุณผู้ชมดูเครื่อง นิ่งไหม เห็นไหมฮะมันนิ่งมากคุณผู้ชมควันขาวไม่มีด้วย เห็นไหมฮะคือมันนิ่งจริงๆคุณผู้ชมครับเนี่ยแหละฮะซูซูกิความเป็นซูซูกิ พร้อมที่จะลุยกับเราไปทุกที่นะครับคันนี้ทำอะไรไปบ้างยางหน้าหลังใหม่มือหนึ่งขนาดที่ว่า0 โลนะคุณผู้ชมนะคือแกะออกจากห่อใส่คันนี้ให้เลยยางนอกยางในใหม่หมดนะครับผมโช้คหลังนะครับของเก่ามันสกปรกแล้วนะฮะมันเสื่อมแล้วอาจจะเริ่มมีตามดที่แกนโช้คเราเปลี่ยนของใหม่ให้ YSS แท้เลยนะครับเท่านั้นไม่พอครับโซ่เห็นไหมฮะขึ้นข้อใหม่ให้เลยเห็นไหมฮะสเตอร์อันใหม่เลยเห็นไหมครับใส่เว็บเงาวิ่งเลยนะครับแผ่นป้ายอะไรพวกนี้ยังมีอยู่นะครับผมยิงทรายอะไรใหม่ให้หมดเลยนะครับสวยใสนะฮะกิ๊บล็อกอะไรเราตรวจเช็คให้หมดแล้วช่างที่ service restore คันนี้เป็นช่างซูตั้งแต่เก่าแต่แก่ด้วยนะครับตั้งแต่เป็นศูนย์ซูเก่าเลยนะฮะต้องบอกเลยว่าโอ้โหฝีมือเขาถึงแน่นอนอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมนะนี่หลอดไฟนะครับผมหลอดไฟหน้าหาเปลี่ยนง่ายๆหลัก10 บาทเท่านั้นนะครับผมขาดก็เปลี่ยนเอาง่ายๆเลยนะฮะแล้วนี่ฮะด้านหน้า aerodynamic เขาโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับดักลมไม่ได้เป็นอย่างดีไฟเลี้ยวมองเห็นสว่างไกลชัดเจนนะครับชุดสีแน่นไม่มีกระพือใส่ตะกร้าหน้าได้อีกนะครับบังโคลนหน้าเหนียวเหนียวระดับไหนนี่เหลียวระดับนี้นะครับผมยางหน้านะครับผมของใหม่ตุ่มมาเลยนะฮะลวดนี่ขึ้นให้ใหม่เลยนะครับขึ้นซี่ลวดให้ใหม่คุณดูหัวเครื่องนี่เป็นไงครับสะอาดไหมครับ ฮะชุดสีนี่เบิกใหม่หมดนะฮะพวกชิ้นดำด้านนะครับส่วนชิ้นดำเงานะครับผมตัวนี้ส่วนใหญ่หลักๆแล้วจะทำสี 2K ให้นะครับผมแล้วก็ดิสเบรกนะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะใหม่ๆเลยนะครับผมใหม่ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเอามาทำสีใหม่นะมันคือจานใหม่เลยคุณผู้ชมดูอ่ะดูเนี่ยร่องยังไม่มีคุณผู้ชมนี่คือจานดิสเบรกใหม่สมกับคำว่า restore จริงๆนะครับผมผ้าเบรกตรวจเช็คให้หมดนะครับอันไหนเสื่อมเปลี่ยนใหม่อย่างเดียวกรองอากาศก็ใหม่เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ หัวน้องหัวน็อตอะไรซิงค์มาอย่างดีที่สุดนะครับผมดูแลมาอย่างดีที่สุดโอ้โหมีเซ็นเซอร์ท่อด้วยเห็นไหมฮะ ดูแลอย่างดีที่สุดนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลอง บิดคันเร่งดูใส่เกียร์นิดนึงนะครับคันเกียร์แบบนี้ขออนุญาตใช้เท้านะครับ โอ้โหเกียร์นุ่มมากคุณผู้ชม1 2 3 4 smooth อะแล้วมันแน่นคุณผู้ชมดู feeling นะ เนี่ยเห็นไหมฮะฟังเสียงนะฮะ เนี่ยกรึบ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 อ่ะผมเข้าเกียร์หนึ่งบิดคันเร่งหน่อย โอ้โห นุ่ม เครื่องไม่มีแบบดังสั่นสะท้านเลยคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นนะครับโอ้โหคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสภาพใหม่จริงนะครับ service มาให้แบบเต็มร้อยข้างในดูแลให้หมดนะครับหัวฉีดเราเปิดเช็คหมดหัวเทียนเราเปิดดูหมดนะครับเอาไปใหม่ๆเนี่ยเหม็นกลิ่นท่อนิดหนึ่งนะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เราให้ดูคือมันคือท่อใหม่เลยนะครับเบิกศูนย์เลยนะอ่ะโอเคนี่ไปให้ดูที โอ้โหแล้วเบาะนี่นะฮะก็เปิดแบบนี้ได้ เปาะแบบนี้นะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบแต่ว่าคันนี้นะครับจัดโปรให้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวมาจัดโปรให้นิดนึงใครที่ซื้อรถคันนี้นะฮะเดี๋ยวเปิดราคาก่อนแล้วมีโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้อ่ะพูดเรื่องอัตราบริโภคน้ำมันก่อนหัวฉีด125 ซีซีเจ้าตลาดอันนี้ต้องยอมรับนะครับไม่มันจะไม่ประหยัดเท่าเจ้าตลาดแต่ไม่ขี้เหร่ครับปกติเจ้าตลาดประมาณเท่าไหร่50 โลลิตรโดยประมาณถูกไหมในยุคในสมัยมันนะครับตัวนี้ก็จะประมาณ40โลลิตรโดยประมาณนะครับคร่าวๆนะแต่ความอึดถึกทนนะบอกได้เลยครับคุณจะยอมจ่ายกิโลหนึ่งแพงขึ้นหลักสตังค์แต่คุณจะได้ performance ที่ดีมากนะครับกับการขับขี่แล้วมันคันนี้มันจะอยู่ทนแบบชั่วลูกชั่วหลานเลยจริงๆซูซูกิมันเป็นแบบนั้นครับคือมันพร้อมที่แบบเสียบกุญแจคว้าสตาร์ทแล้วขับไปใช้งานได้เลยนะฮะแล้วก็ให้ตายมันก็พังยากมาก <laughs> อยากให้พังมันยังไม่พังเลยนะครับต้องบอกแบบนี้นะฮะโอเคนะครับผมหลักๆก็ประมาณนี้นะ Xero คันนี้มีสตาร์เท้าอะไรมาให้ครบถ้วนชัดเจนนะครับผมบอกหุ้มให้ใหม่อะไรดูแล service มาให้ตัวเช็คเกิน40 จุดแน่ๆคันนี้นะครับผมแบตเตอรี่เราเช็คให้หมดเรียบร้อยนะครับผมมาเข้าเรื่องราคาดีกว่านะฮะตัวนี้นะครับเปิดราคานะสตาร์ทมือนะครับผม 29,900 ราคาน่ารักมากคุณผู้ชมลองคิดดูนะ service ทั้งคัน restore ทั้งคันผมบอกได้เลยว่าเป็นหมื่นย้ำว่าเป็นหมื่นแน่ๆเกินแน่ๆเราใช้อะไรแท้เนี่ยเอาชุดกุญแจเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชมเบิกทั้งชุดนี่เป็นพันนะครับเรือนไม้นี่เป็นพันแน่นอนอยู่แล้วนะฮะยางหน้าหลังใหม่หน้านอกทั้งนอกทั้งในโช้คใหม่ขึ้นล้อใหม่ทุกอย่างใหม่หมดเลยคุณผู้ชมครับเราจะไปเหลืออะไรนะฮะกำไรเนี่ย <laughs> ต้องบอกว่า 29,900 ยังไม่พอนะครับผมเราส่งให้ฟรีอีกกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับนี่เรื่องการจัดส่งเรื่องแรกนะครับเรื่องที่2ตัวเช็คมากกว่า40 จุดนะครับและ service เปลี่ยนของใหม่มือหนึ่งให้นะครับในตัวที่มันเสื่อมคือรถพร้อมใช้งานแน่นอนและน้ำมันเครื่องดักแฮมเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับรถ restore นะอันนี้บริการที่2ยังไม่ว้าวพอบริการที่3รับประกันตัวเครื่องของ WOLFPER Bike อีกต่างหาก1เดือนนะครับผมไม่จำกัดระยะทางด้วยจะวิ่งเท่าไหร่วิ่งไปเลยนะครับเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเท่านั้นไม่พอ3โปรนี้เป็นโปรพื้นฐานเราเพิ่มอีกโปรหนึ่งเข้าไปคุณผู้ชม ปกติคุณผู้ชมเอาไปโอนเองเนี่ยใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ 1,000 1,500 ถูกไหมครับแต่ถ้าจ้างโอนเมื่อไหร่นะฮะคุณผู้ชมจ้างโอนเมื่อไหร่เนี่ยคุณผู้ชมจะต้องจ่ายถึงประมาณ 3,000 บาทเป็นอย่างต่ำโดยประมาณนะฮะโดยประมาณถ้าหน้าที่ไหนได้2ปลายๆก็คือโชคดีหน่อยนะครับบางที่ต้อง 3,500 4,000 ด้วยซ้ำนะครับเหมือนกันครับผมคันนี้เนี่ยผมคิดราคาแค่ 1,500 บาทคุณผู้ชมครับเท่าลูกคุณผู้ชมไปทำเองแต่คุณผู้ชมรับรถไปรับเอกสารไปนะครับแล้วนอนอยู่บ้านได้เลยนะครับนอนกระดิกเท้าอยู่บ้านได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะโอนเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อลูกค้าให้ ในราคาแค่ 1,500 บาทเหมือนไปทำเองครับคุณผู้ชมครับแต่เราทำให้หมดเลยแล้วคุณรออยู่บ้าน รับรถพอเล่มมารับเล่มจบเลยครับสบายไหมครับคุณผู้ชม โอ้โหรถ 29,900 ให้ได้ขนาดนี้เลยเหรอนะฮะจัดให้ไวไปให้เร็วนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่ๆสำหรับ 125 cc คันนี้กับ Excelo นะครับผมอะไรอนาคตเบิกกับผมได้นะครับผมเบิกศูนย์ซูก็ได้เบิกกับผมได้หาตัวไหนไม่ได้บอกได้เลยเราส่งออนไลน์ไปให้แค่ประกอบใส่นะครับช่างที่ไหนก็ทำเป็นนะฮะโอเคนะครับผมนะ 29,900 บาทได้สตาร์ทมือคุ้มค่าคุ้มราคา restore มาใหม่แบบนี้ยางเยิงไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนเอาง่ายๆคุณได้แบบ รถเจ้าตลาดสักคันหนึ่งแบบสภาพเน่าๆมา 20,000 กว่าบาทเงี้ยคุณมาเปลี่ยนยังไงก็เกินนี้ไม่ได้สภาพ performance แบบนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มค่าแน่ๆจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับผม 29,900 บาทไปไวนะบางที5นาที10นาทีไปเรียบร้อยเลยนะฮะโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 และสำหรับใครที่อยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเรา WOLFPER Bike รับรองไม่ผิดหวังนะครับรับซื้อให้ราคาสูงโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นมีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้แน่นอนและที่สำคัญคุณไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงครับนอกจากเอกสารที่เราดูแลให้อย่างมืออาชีพแล้วเนี่ยเรายังโอนเงินให้คุณก่อนคุณเช็คเงินว่าเข้าบัญชีแล้วหรือยังเข้าแล้วคุณค่อยปล่อยรถด้วยครับอันนี้เจ๋งไหมล่ะฮะผมว่าสบายใจได้กันทุกฝ่ายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นอยากจะขายรถแบบไม่ระแวงว่าแบบเอกสารจะถูกต้องไหมให้มืออาชีพอย่าง WOLFPER Bike ดูแลนะครับแล้วเราไปดูแลถึงหน้าบ้านคุณไม่ต้องเหนื่อยสักกระเบียดนิ้วเลยนะครับผมอยากซื้ออยากขายทักไลน์ WOLFPER Bike นะครับผมวันนี้เดี๋ยวไปชมอีกคันกันต่อดีกว่านะครับ
ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ID Line นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วก็กดเลือกค้นหามีให้เลือก2อย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ID Line นะครับผมคุณแค่พิมพ์ at นะครับผม นะ at แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย W 6 3 5 แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผม ก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ
CB150R นะครับผมโอ้โหตามหากันมาเยอะเลยนะฮะคันนี้เนี่ยราคาดีด้วยนะคุณผู้ชมตัวนี้เป็นปี 2017 แต่จดปี 2018 ครับคุณผู้ชมครับและมีเล่มพร้อมชุดโอนครบยางหลังเนี่ยลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเลยเห็นไหมฮะคุณจะเห็นอันนี้ดอกหญ้าไม่ใช่ตุ่มยางเห็นไหมครับของใหม่ๆมาเลยนะครับผมนะดูแลมาเป็นอย่างดีครับรถคันนี้วิ่งไม่เยอะนะครับผมแต่สิ่งที่เราเปลี่ยนไปให้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามันเป็นของพื้นฐานที่เวลาตากแดดตากลมอะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างเช่นปลอกแฮนด์นะครับตุ้มไปแฮนด์อะไรแบบนี้นะครับผมแต่นอกนั้นคุณดูดิ cockpit เขาค่อนข้างจะสวยนะอาจจะมีแบบลอกบ้างตามการใช้งานตามอายุเขานะฮะแต่รถเนี่ยวิ่งมาแค่ 10,000 กับ 300 กิโลเท่านั้นเครื่องนี่คือสดใหม่เลยคุณดูแผงคอง่ายๆนะครับนี่ฮะมอกยังอยู่แผงคองแวววาวเลยเห็นไหมครับแม้กระทั่งบาร์โค้ดต่างๆนานายังสวยยังใสเฟรมอะไรพวกนี้สวยนะครับเราจะมีแค่เรื่องของริ้วรอยจากการจอดหรือจากการใช้งานเท่านั้นนะครับซึ่งมันน้อยมากคุณผู้ชมนะฮะปะเก็นเดิมมีให้เห็นนะครับผมแข้งเครื่องเดิมสวยใสนะครับโซ่สเตอร์ยังเหลือเยอะนะฮะเครื่องค่อนข้างจะสดทีเดียวนะครับผมอ่ะพวกขี้กงขี้เกลือมีบ้างนะครับตามอายุอานามของเขานะครับบางคนหน้ายังสวยอยู่นะครับด้านนี้นะฮะกันบ้างนะครับดิสเบรกนี่เห็นไหมฮะ mark เดิมตรงหัวดิสเนี่ยยังอยู่เลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนเลยแล้วโอ้โหรอยตามขวางก็ยังอยู่นะเหมือนเขาจะใช้มาไม่เยอะจริงๆนะครับรอยตามขวางมันยังอยู่เลยนะครับน่าจะใช้ engine brake เป็นหลักนะผมว่าคนนี้น่าจะขี่เป็นนะครับสันดิสนะครับยังถือว่าขาวอยู่เลยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยสันดิสยังขาวอยู่เลยนะครับท่อพ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับแข้งเครื่องสวยงามนะพร้อมจะเอาไปใช้งานพร้อมจะเอาไปขี่หล่อๆได้เลยนะครับก็เนี่ยมีเลอะมีคราบนู้นคราบนี้บ้างนะครับก็ตามอายุของเขานะฮะอ่ะโอเคนะครับผมให้ดูแผงคอฝั่งนี้นะนี่เห็นไหมฮะแวววาวเลยนะครับแผงคอฝั่งนี้ไม่มีคดงอตอกดุ้งเชื่อมตัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเดิมสนิทนะครับมาดูเครื่องกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวผม จับถ้อยเสียให้ดู ปึ๊บนี่ไม่มีการ warm เครื่องไม่มีการแบบ warm มาก่อนให้ดูว่าแบบเครื่องร้อนนะสตาร์ทง่ายนะอะไรแบบนี้นะนี่นะครับผมมาสตาร์ทรถกัน เป็นหัวฉีดรองรับน้ำมัน E20 91 95 โซฮอใช้ได้หมดเลยนะครับมีไฟบอกเกียร์ N 1 2 3 4 5 6 ตัวนี้เป็นเกียร์สปอร์ตกำคลัตช์กด 1 กดลง 1 กดขึ้น 2 3 4 5 6 ปกตินะครับผมข้างใน fairing นะฮะถังน้ำมันเป็นโลหะข้างนอกเป็น ABS เปลี่ยนได้ชาญฉลาดมากๆนะฮะเปลี่ยนหลักร้อยเท่านั้นเองสมัยก่อนถังบุบเป็นไงฮะต้องนั่งทำสีใหม่ทั้งอ่านเสียเวลาอันนี้เป็นรอยตรงนี้ใช่ไหมเปลี่ยนชิ้นนี้จบนะครับจบเลยนี่ข้อควรระวังแผ่นป้ายคำเตือนอะไรพวกนี้มีครบพร้อมมาดูควันขาวกันนะครับ นี่ควันขาวไม่มีแล้วบิดเร่งมาดีมากคุณผู้ชมมันติดมือมากคุณดูนะ โอ้โหใครที่ศรัทธาในแบรนด์ Honda แล้วชอบไฟกลมนะครับต้องตัวนี้เลยออปชั่นของเขานะครับเป็น Full LED ครับหมายความว่าไงไฟท้ายไฟเลี้ยวทุกดวงเป็น LED ทั้งหมดนะคุณผู้ชมอายุการใช้งานของเขาเนี่ยยาวนานแน่นอนนะครับเห็นไหมฮะอ่ะมาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับไฟหน้าก็เป็น LED นะฮะ เป็นไฟกลมด้วย เขาเรียกคันนี้ว่าแบบ classic modern นะครับผม โช้คหน้าของเขานี่คือพระเอกเลยนะครับ ตอนเปิดตัวมาใหม่ๆ มันคือโช้ค upside down ซับแรงกระแทกได้ดีมากๆนะครับ ราคาคันนี้บอกเลยว่าไม่แพงขออนุญาตดับเครื่องครับ แล้วมาแบบหางเดิมไม่ได้แต่งอ่ะนึกออกไหมบางคันเนี่ยมันตัดหางตัดท้ายมาหมดแล้ว อันนี้หางเดิมกระจกเดิมสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วรถเดิมๆนะเล่มพร้อมชุดโอนครบ เปิดราคากันไปเลยแค่เพียง 39,900 คุณผู้ชม ราคา 39,900 รวมส่งให้ฟรีอีกกรุงเทพปริมณฑลกุญแจแท้ครบ 2 ดอก ตุ้งติ้งตุ้งติ้งแบบนี้นะฮะ ราคานี้ถูกกว่าเวฟ125 อีกคุณผู้ชมถูกไหมแล้วค่ายเดียวกันด้วยนะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ประหยัดระดับไหนมีคนใช้งานจริงเนี่ย 40 กว่าโลลิตรนะครับ มันประหยัดจริงๆหัวหายใยลดต้นคอกับเวฟ125 แต่คุณได้ 150 ซีซี อัตราเร่งมันดีกว่าเห็นเห็นอยู่แล้ว โช้คหน้าช่วงล่างมันดีกว่าเห็นเห็นอยู่แล้ว ใครที่อยากจะเปลี่ยนแนวมาลองใช้แบบนี้นะครับ ไปจิบกาแฟไปอะไรขี่มันดู smart ครับผม มันดูแบบมีระดับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะหาไว้ใช้งาน หรือบางคนเนี่ยต้องการเอาไปแต่งสวย หรือบางคนเอาต้องการเอาไปขับขี่เพื่อฝึกที่จะข้ามไป CC ที่สูงกว่านี้ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า เพราะว่า sizing เขาเนี่ยนะครับน้องๆบิ๊กไบค์เลยทีเดียว ได้โช้ค upside down ได้โช้คหลัง monoshock ด้วย ในราคาแค่ 399 อะไรก็แสนถูก รู้ไหมครับว่าชุดสีของรถรุ่นนี้เนี่ยมันถูกเอามากๆเลยนะครับ ลองดูแอปฟ้าแอปส้มได้ แล้วระบบช่วงล่างนะครับ Showa นะฮะนี่นะครับ ไม่ใช่กระจอกเลยนะคุณผู้ชมนะนี่ Showa แท้นะครับจากโรงงานมาเลย 39,900 ช้าไม่ได้รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะครับและที่สำคัญเลยนะ เรารับ turn รับซื้อนะครับผมให้ราคาสูงด้วยสูงขนาดไหน สูงขนาดที่ว่าเรากล้าพูดว่าอย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับเราครับบางทีห่างกัน 5,000 หมื่นหนึ่งก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นโทรมาคุยเช็คราคากันก่อนนะครับส่งรูปรอบคันส่งสำเนามาได้เลยตำหนิมีตรงไหนบอกให้หมดอย่าหมกเม็ดนะครับผมบอกได้เลยหมกเม็ดเราเจอกันตามหลังเนี่ยเสียใจนะครับผมบอกได้เลยว่าเสียใจนะแล้วเราจะโทรไประบายความเสียใจสัก 3 ชั่วโมงนะครับผมนะไม่งั้นเราจะไม่คุ้มค่ากับการที่เราถูกหลอกมานะฮะโอเคนะครับไอ้มันดูแบบแค้นฝังหุ่นเนอะ ตลกตลกขำๆกันไปนะผมพูดล้อเล่นนะไม่ก็ไม่ได้แบบมีโทรไปบ่นอะไรอย่างนั้นนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวจะกังวลใจกันเปล่าๆนะครับผมโอเคนะครับผมก็ตัวนี้ 39,900 เนี่ยส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นไม่พอบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุด และถ่ายของเหลวให้หยอดโซ่น้ำมันให้เรียบร้อยนะครับและบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่อง 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางเป็นระยะเวลา 1 เดือนเนี่ยเลยเต็มๆเลยนะครับผมนะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามา service ได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผม3บริการนี้ในราคาแค่ 39,900 โอ้โหคุณผู้ชมโคตรถูกถูกกว่านี้นี่ต้องแบบรถเน่าแล้วนะอันนี้รถสวยนะคุณผู้ชมนะราคา 399 นะครับห้ามช้าเด็ดขาดเลยนะครับโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 นะครับจองก่อนได้ก่อนเลยนะฮะ ID Line @w635 หรือสแกน QR Code บนหน้าจอมาได้เลยนะครับแล้วก็ด้านขวาล่าง Facebook Fanpage นะครับไปติดตามกันไว้ได้เลย Facebook นี่สำคัญเลยนะ คุณไปติดตามไว้ทำไมรู้ไหมฮะ บางทีมันมีรถมาเนี่ยนะครับคุณอาจจะมองไม่ทันใช่ไหมแต่ Facebook เนี่ยผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนไง ว่าคันไหนกำลังจะเข้ามาถูกตาต้องใจชอบเฮ้ยชอบคันนี้ทักไลน์มาขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวส่งรูปให้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ